มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ karospapermoon Channel กับผมโอ้ครับประทานโทษตอนนี้6 โมงแล้วผมเพิ่งกลับมาก็เลยมาอัดแล้วดีนะผมโหลด Boogeyman ไว้เกมที่เพิ่งลดราคาเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว หลายคนอาจเคยเห็น มีคนอื่นเล่นมาแล้วตอนก่อน แต่วันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่มันเพิ่งอัปเดตมาซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรมามั่ง ก็เอาเป็นว่าเกมนี้ผมเคยดูแล้วนะสักคลิปเดียวแล้วก็ไปต่อที่เท่าที่ผมจำได้ก็คือ มันเหมือนจะไปนั่งบนเตียงแต่ทำไมรอบนี้เรามาเดินอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าเกิดผมเลือกได้เกมนี้มีเวอร์ชัน VR ให้เล่นด้วย ผมอยากได้ VR จริงๆ ขอเพิ่มเสียงก่อนเพื่อความมัน สรุปเลยก็คือเวอร์ชันนี้จะเป็นจะแตกต่างไปจากที่ผมเป็นเราๆปี 2 ปีที่แล้วมากๆเลย ก็อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันเสร็จแน่นอนแล้วแหละ ฮัลโหลมีใครอยู่อ๋อ โอ้ยไอ้ฉลามกูมากูตกใจ โอเคมา ไม่ฉลามเวน อ๋อต้องค่อยๆเปิดแบบนี้นี่เองว่าไงสวัสดีแพนด้าคุยด้วยได้ปะเนี่ย ก็ทุกคนถ้าเกิดใครเมาก็บอกผมนะกด E ตะโกนมาเลยเดี๋ยวผมจะเลิกกด ล้อเล่นฮะผมไม่ได้ยินหรอกโอเค quick tap เอาล่ะที่มันเพิ่มมาก็คือเหมือนเป็นโรมมิ่งก่อนเข้าไปในห้องก็ มีอีพวกตุ๊กตาเวนพวกนี้อีพวกฉลามอีฉลามที่มันกัดกระโดดกัดผมเมื่อกี้แล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อย วิธีเล่นเกมนี้ก็ simple ครับ ถ้าเกิดเราเจอ boogeyman ก็ส่องไฟฉายเข้าไป ทำไมมึงเปิดอย่างเงี้ยไม่เข้าได้ปะเนี่ย คืนแรกก็ เหมือน FNAF กับเกมแนวนี้ทุกเกมน่าจะไม่มีอะไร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  โอเค เฮ้ยโอ้ยไอ้ผีเวรมึงไปไกลๆเลยนะเฮ้ยไอ้คุณหมีมึงไม่ดูให้กูเลย โอ้ย โอเคเกมนี้ผมต้องฟังเสียงว่ามันมาจากทางไหนมั่ง ก็ flashlight หมด flashlight หมด โอเครีบๆหยิบ สีแดงดีเปล่าวะ
Here, what's this?
เฮ้ย
It's a flashlight, stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light, so if you ever get scared,
จ้าทุกคนรู้ว่าบุ๊กกี้ แมน ผีน่าเกลียด
just shine your flashlight, okay?
น่ากลัวเป็น top list ของผีฝรั่ง
Thank you, Els.
กลัวไฟฉาย
I'll sleep much better now.
แค่ฉายแสงใส่มัน
Just make sure not to fall asleep with it on,
ก็วิ่งหนีไปแล้ว ถ้าเกิดมันมาเตรียมตัวจะกินไส้ผมก็อีนี่เปิดไฟฉายใส่อีโอ้ยใช้ไฟฉายเล่นจนหมดเลยกดแม่มเอ้ย
otherwise the battery will run out.
มือบอลจริงๆเอาล่ะ boogeyman จะมาจากตรงไหนไอ้ผีเวนโอเค ยังดีแถวนี้มีหมีมีอะไรให้คุยด้วยสวัสดีกบโอ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้ สว่างเลยนะแบกพระจันทร์อยู่มึงเหนื่อยปะเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับต้องแบกดาวทั้งดวงเอาล่ะไปปกใครอะปกใคร เราเองเอ้าสวัสดีกบ นายเห็น boogeyman แถวนี้ป่ะเราไม่ค่อย เห็นเปล่าเห็นเต็มๆเลยแหละไม่จัดการอะไรกันมาหน่อยวะกูทำไปไหนไม่ได้กูต้องแบกอันนี้ไว้โอ้ยนี่พระจันทร์ขึ้นแล้วมึงยังจะแบกไว้อีกเหรอเนี่ยกูแบกไว้มันจะได้สว่าง เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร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 อีกบอีกบเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเปล่าโอ้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเฮ้ย มา เข้ามาเลย ไอ้ผีเวรส่องไฟฉายใส่ตาแตกเลย หนักใจมันยังไม่บุกมาไม่หนักเท่าไหร่ก็ถือเป็นโอกาสนี่แหละแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักสวัสดีทุก ไอ้ผีเวรมึงอยู่ไหนสวัสดีทุกคนเราชื่อโปกนะตรงนี้มีใครอยู่มั่งเนี่ยแล้วเมื่อกี้ใครกระซิบเราเองใครอีกเรา มึงเหรอตัวไหนเออดิโอ้ยไอ้เวรมึงไปทำอะไรข้างนอกเนี่ยแล้วเห็นอยู่ข้างนอกเห็น boogeyman ไหมไม่เห็นน่ะแน่ใจ เมื่อกี้เพิ่งเห็นมันวิ่งออกไปมันวิ่งออกมาทางไหนมันจะเป็นช่องลมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่อง มันอยู่ตรงไหน มันหายใจอยู่ตรงไหนวะ โอ้แบตหมดแบตหมด นี่เองเสียงมันหายใจอยู่ใต้เตียงเลือดอาบเลยจ้าเด็กน้อย <laughs> ตายโปกอะไรอีกบเดี๋ยวเถอะไม่มีคู่หูมาด้วยเฉยนะถ้ากูเอาพี่ทองมาด้วยได้กูเอามาแล้วโอ้ยนึกว่ามันโอเคคืนแรกก็ตายแล้วเนี่ยน่าสมเพช จริงๆวัด
If you're listening to this, I sure hope you're not planning on sleeping in this room. I'm Alicia, and if you've unfortunately only stumbled across this,
ไม่เยียบเตยเอ ลิเซีย ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะสำหรับเมื่อกี้มันอาจจะดูเหมือนว่าผม
I've
โง่ไปนิดว่าเมื่อกี้มันเป็นเสียงหายใจชัดเจนเลยแต่เนื่องจากผม
tried telling people, but the bogeyman,
ไม่รู้เลย
he got my sister.
ว่าเสียงหายใจเมื่อกี้ คือมันจะมาทางไหนหรือ
No one will believe me. They won't believe you either.
เปล่าหรือว่าเป็นเสียงหายใจของมัน จริง ๆ หรือเปล่า
Trust me,
เพราะว่า
you'll need to learn to fight this
เสียงหายใจเตียอะไรมันดังขนาดเนี้
by yourself.
ย
There's a spare battery hidden under the floorboards under the bed.
โอ้ ย ไอ้ boogeyman มีปัญหาเรื่องหอบหืดกับทางเดินหายใจแล้ว
They're <laughs> kind of mixed up, sorry.
ปรึกษาหมอไม่รู้
If you
ผมรู้จัก
can last long enough,
คนหนึ่งเป็นหมอเก่ง มากเลยด้วย
it'll leave you alone.
ไอ้ผี เวรมึงอยู่ใต้เตียงกูใช่ไหมเนี่ยไอ้กบฆ่ามาได้กู
Like it did me. Eventually.
หน่อยดิจัดการกับมันหน่อยไอ้ผีเวรอีนี่ก็พูดมากจริงเลย
I hope.
เอาล่ะ รู้ว่ามึงอยู่ข้างใต้ มีอะไร ฮะ จะคุยอะไรคุยภาษาคนกูขอภาษาไทยอังกฤษก็ได้ญี่ปุ่นก็ดีกูฟังไม่รู้เรื่องหรอก แน่ ทุกคนอย่างนี้นะฮะ เมื่อกำแพงภาษาเป็นสิ่งที่ขวางกั้นที่จริงไม่ใช่กำแพงภาษาหรอกครับมันคือเตียงขวางกั้นระหว่างเราสองคนก็มึงก็อยู่ตรงนั้นไปนะเราไปด้วยกันไม่ได้หรอกคนกับ
Here.
boogeyman อยู่ด้วยกันบ่ได้
Flashlight, stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light,
อีนี่ก็ขี้บ่นจริงๆเลยเออกูรู้
so if you ever get scared, just shine your flashlight, okay?
อะไร
Thank you, Elle. I'll sleep much better now. Just make sure not to fall asleep with it on, otherwise the battery will run out.
จ้า <laughs> กบ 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 ตอบกูดิไอ้กบ ไอ้กบไปแล้วไอ้กบบินแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเงียบอย่างงี้วะเนี่ย มีใครอยู่อีกเปล่าเนี่ยเขาเองปกไอ้ต้นไม้เหรอถ้าเกิด boogeyman มาบอกกูหน่อยนะ ไม่แน่ใจเลยว่ามันจะมาทางไหนเนี่ยไอ้กบไปซะแล้ว <laughs> เวรกรรมจริง สวัสดีพวกฮะเสียงใครเหมือนหมูอ๋อนั่นไงสวัสดีพี่หมู มาทำอะไรในห้องนี้เนี่ยมาอยู่ในอีเกมแล้วเฮ้ยนึกว่ามันโถเวรกรรมจริงๆคือ นี่คืนแรกนะเนี่ยแต่ผมชอบระบบ dynamic ของมันดีจริงๆก็ขอก้มไปเก็บไฟฉายถ่านไฟฉายในเตียงแล้วนะครับ ดูหลังผมด้วยนะจ๊ะทุกคนเนี่ย ฮะ มันมีอะไรเกิดขึ้นหรอโอ้ไม่มีอะไรไอ้หมูเอ็นี่ โปกเมื่อกี้มันเพิ่งมามันไปแล้วกูเห็นจัดจ่าเลยเนี่ยเต็มสองตาเลย เอาล่ะไอ้ boogeyman ระหว่างเล็บคมๆของเมิมปะทะไฟฉายพลังแสงอาทิตย์ของกูใครจะชนะ ฮะมาเดี๋ยวส่องตาแตกเลยมั่ม เอ๊ เป็นไง ไม่กลัวใช่เปล่ากูรู้ ไป เนียนเนียนเนียน ไปดูใต้เตียงโอเคเงียบเงียบนานเกินไปละเงียบนานเกินไปละอ๋ออันนั้นคือดูเวลาป่ะ ตี 4โอ้โหเด็ก <laughs> สุขภาพไม่ดีนะฮะใครเป็นเด็กแล้วเรา9 ขวบอย่านอนประมาณนี้นะยกเว้นจะเจอผีหลอกแบบนี้แหละถ้าเจอผีหลอกประมาณนี้ก็ทุกคนขอให้โชคดีแล้วกันนะครับพกไฟฉายไว้ด้วยมันอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ต้นไม้เมื่อกี้มึงไล่มาได้เราเหรอ เออใช่เป็นไงเราเก่งป่ะโอ้ยขอบคุณมึงมากๆเลยไอ้ <laughs> มีเพื่อนดีก็อย่างนี้แหละโอเคขอก้มหน้าลงไปก่อนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วประตูประตูประตู โว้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  กบตายแล้วไม่มียามด้านหน้า ไอ้กบ <laughs> โอเคเหลือทางไหนอีกเหลือทางไหนอีกเวรกรรมจริงๆ โอ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรอ๋อเช้าแล้ว เอาไปเต็มๆไอ้ boogeyman เฟน แม่ โอเค ไงต่อ พอผ่านคืนนี้แล้ว อัปเดตเวอร์ชันนี้คงไม่ข้ามไปคืนที่2โดยที่ผมไม่มีแบบ exploring หรือว่า home roaming อะไรเลยนะ นั่นไงมีจริงๆด้วย Thomas Room There key lock on the door maybe เดี๋ยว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 บ้านแมวอะไรมี keypad ด้วยเนี่ย ผมต้องใส่รหัสบ้าน เวรกรรมจริงๆ ให้กูอ่านป้ายก่อนเด Boogeyman Turning light on will make the room safer อ๋อ ถ้าเกิดเปิดไฟจะทำให้ห้องปลอดภัยขึ้น อ๋อ ก็ที่เราต้องหา ที่เราต้องสำรวจบ้านก็คือหาอุปกรณ์มาช่วยเราในคืนถัดไปถัดไป อย่างเช่นพวก น่าจะเป็นพวกไฟฉายขนมหรือว่า มันอยู่ข้างบนป่ะ แล้วบ้านแมวอะไรมึงโอ้ยบ้านมึงจะทำช่องลมไว้ทำไมเนี่ยทำไมให้ลูกโดน boogeyman จับไปกินเหรอไงล็อกอีก แม่ตามานะตาตาอยู่ไหนกูโดนผีหลอกแม่ปิดทุกห้องเลยทำไมกูร้องขนาดนี้ยังไม่มีใครออกมาอีกบ้านนี้รักลูกจริงๆโอ้มองว่าคงไม่เจออะไรนะห้องไฟเปิดอยู่เอาอะไรไปได้มาเมื่อกี้ผมหยิบอะไรมาผมไม่รู้นะแต่ผมหยิบมันทุกอย่างแหละก็ boogeyman กลัวแชมพูเปล่าไอฉลามเวรนี่หว่าที่กระโดดงับผมอุ้ยโอเคอุ้ย holy shit แบบเฮ้ยไปห้องไหนได้อีกมั่งวะเนี่ยขนลุกขนลุกตรงไหนมืดมืดอย่าไปตรงนั้นนะโปกมาปลาอยู่ไหนกันหมดโอ้มืดตึบเลยลงรถเปล่าวะนั่นเปิดไฟเปิดไฟโอ้ยโอ้ยกูจะปิดไฟทำโอ้ยมืดตึบเลยกูต้องการไฟฉายออกจากบ้านนี้ก็ได้ออกไปได้อีกเวรกรรมจริงๆโอ้ยโอ้ยนี่บ้านอะไรเนี่ยโอเคห้องนี้น่าจะปลอดภัยมึงอย่าปิดประตูใส่กูสิครับโอเคอุ้ยอะไรแดงๆเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะ boogeyman อยู่แถวนี้เปล่าอันนี้อะไรอ่ะจานจะช่วยอะไรเหมือนจะช่วยอะไรผมได้หรอกฮะฮะไม่ขอกลับขึ้นไปในห้องก่อนขอกลับขึ้นไปในห้องก่อนทุกคนเอาไว้ดูสำรวจบ้านตอนที่สองแล้วกันตอนนี้ผมไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น <laughs> เข้าห้องยังไงวะเนี่ย โอเคโอเคผมไม่เสียงอะไรนั้นผมเก็บแค่นี้ก็พอแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมปอดแต่ผมปอดจริงๆนะฮะ โอเคคืนที่สองอ้าวกบกลับมาแล้วเหรอเฮ้ยว่าไงปก ผมจำเสียงตัวละครยังไม่ค่อยได้เพราะผมยังไม่ค่อยชินเหมือนแอมเนเชีย ก็โอเคแล้วกัน ทำใจไว้ก่อน ไป
Alicia, come on.
เฮ้ยอี
You know we should be out of bed now. Mum and Dad will get angry again. Oh, stop being a baby. Now close your eyes and count to 10.
รูปสีดำมาใหม่
Okay.
รูปสีดำก็คือ
1, 2,
boogeyman
3,
มาได้ตรงประตูข้างหน้าข้างบนขวาและก็ซ้ายโอเค
4, 5, 6, 7.
ขุมพลังแห่งชีวิตครับถ่านไฟฉาย ถ้าเกิดใครไม่ได้ยินมาก่อนก็ได้ยินที่นี่ที่แรกแล้วกัน โอเคอู้นก อี ไอผีเวนเฮ้ยไอ้กบไหนๆเองก็กลับมาแล้วช่วยบอกหน่อยว่าเกมเนี้ยมันดูตรงไหนว่าถ่านไฟฉายจะหมดเนี่ยฮะเราไม่รู้อ่ะอ๋ออันนี้โอ้โห อย่าหวังเข้ามา เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาระเบิดไปยัดตรงนั้นพอเข้ามาก็ระเบิดเละเลยเห็นว่ากูเป็นเด็กแล้วกูปาระเบิดไม่ได้ไง รู้จักถุงตดเปล่าระเบิดโอ้ เฮ้ย ไอ้ผีเวรเฮ้ย ขอก้มลงไปเก็บนิดหน่อยแล้วกัน โอเคแล้วก็ก้มขึ้นไปคืนก่อนจะมีอะไรเกิดขึ้นฮะฮะโอเคขอชั่วหน่อย ปึ๊บอ๋อแผนที่ไหนขอดูไทยที่ไทยมีตัวอะไรไทยมีต้นมะพร้าวฮะก็สรุปเลยแล้วกันสำหรับประเทศอื่น มีปลาวาฬ จีนมีแพนด้าประเทศไทยมีต้นมะพร้าวก็บ้านเรามะพร้าวชาวเกาะ ก็อร่อย ผมไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรดีก็เอาแค่อร่อยแล้วกันอะไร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 ใครทำอะไรอีกอู้ ไปโพด เฮ้ยเห็นไฟฉายหรือเปล่าเห็นเปล่า เฮ้ย รู้เปล่าว่าฉายไฟฉายบวกก้นแน่อะไรไอ้ผีเวนไฟฉายยัดก้นมันแม่มเลย ไอ้ตัวไรไม่ปกเฮ้ยเห็นมันข้างนอกเปล่าไม่ยังไม่เห็นเลยอ่ะโอเคแสดงว่ามันอยู่ในบ้านใช่เปล่าถ้ามันออกมาตรงนั้นกูเอาไฟฉายส่องมึงเลยนะ ส่องต้นไม้ไม่รู้จะส่องทำไม โอเค กูเห็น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 อย่าหวังว่าจะได้แอม บันทายนี่ง่ายๆไอ้ผีเวน เสียงอะไรอ่ะ โอ้จ้าเอ๋ อี ไอ้ ผีกว่าไฟฉาย คนรู้อยู่หรอก ฝรั่งไม่มีพระให้ห้อยฉะนั้น ห้อยไฟฉายละกันใครไปเมืองนอกกลัวผีห้อยไฟฉายละคะ เดี๋ยว boogeyman มากินตับ ถ้ามันเข้ามาใกล้ก็เอายัดก้นมันเลย โอเค โอ้โหเกิดอะไรขึ้น What happening ใครทำอะไรอีกมึงใช่เปล่าลิง <laughs> กูไม่รู้ อ้าวเฮ้ยนกฮูก เฮ้ยสวัสดีปกว่าไงนะว่าเห็นกำเสียงมันมาจากทางไหนอะ ไอ้นกฮูกมาทำอะไรแถวนี้วะ หมุนหัวให้ดูหน่อยดิ หมุนหัวหน่อย ไม่หมุนหัวอีกดมจาก หันขึ้นไปขึ้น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  กูว่าหันขึ้นไปขึ้นไอ้เด็กเล่นไว้สับสนอยู่นั่นแหละว่าจะเก็บดีเปล่าวะแต่ไม่ใช้ไม่เก็บดีกว่าเดี๋ยวมันมาเฮ้ยแต่มันมาไปใช้หมดกูเก็บดีกว่าไม่มันไม่มามันมาไม่ทันหรอกโอ๊ยตายจนได้เด็กเวรนี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมพอไปแค่นี้ก่อนครับขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน ในคลิปหน้า แล้วก็เพื่อเป็นการปิด ไม่เอาจริงอ่ะ หน้าแตกกันเนี่ย เฮ้ย มาดิเฮ้ย ถ้าอีก แซบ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 กูขอโทษแซบไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันกูมองไม่เห็นนะมึงจะมองเห็นกูนะ